ครับ
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำโอ้
ไปรับมาก่อน
มันชุดถึงมันอายนี่นะ มึงไปเอาผ้าห่อศพมาแต่ไหน มึงบอกกูด้วย แม่
เดี๋ยวก่อน คนนี้เขามาร้องเพลงพ่ออาจารย์คงทราบว่าใจร้องโชยหนึ่งรอบ
เออเออเออ
อาจารย์ที่อัด
พอยังไม่ได้ฟังมาลองให้ฟังดู
เอาลองให้ฟังสักหนึ่งรอบเร็วมา
กับบทเพลง
อ่ะสดๆสักบาทแน
กับบทเพลงอะไรคะ
่
เพลงของสุนารีค่ะเพลงเขาร้องพ่อ จ้า จ้าจ้าจ้า
เหยียบย่องเยืองย่างจำห่างเมืองแม่ยา จากบิดลมารดา
โอ้ยเสียงลบ
มองข้าวในนา แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่ จับใจ
ที่ลูกเป็น กระเทยนี่ ใช่ไหมใช่ท่อนนี้ไหมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าในที่สุดโบ มึงมาอายฮะ ฮะ แล้วกล้ามนี่นะกล้ามนี่ทำไมผู้หญิงมีกล้าม
เธอคิดว่าที่แรกเธอจะมาแข่งเพาะกาย
โอ
เอาเราไปการโชว์นั่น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 
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงทำไมเขาตัดผมตรงนี้เกียนแท้ ฮะ
เสร็จงานละวานวานวานยกหินของชุมนุมพฤกษศาสตร์นะเด้อ
โอ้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  อีนางเอ้ยเล็บครบนะรู้จักตัดตรงลึก เนี่ยดำปี อยากได้ไหมท่านใดที่ดึงที่รู้สึกยังไง เอาต่อไปได้แอป
รู้สึกดีมากเลย
เออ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 รู้สึกดีไหมครับ
เอาครับและในโอกาสนี้นะครับขอเชิญ
บอกแล้วอีพวกสวยๆนะอย่าแต่งมาเห็นไหมดับหมดเลย อ่ะลำดับต่อไปยกประกาศ
เดี๋ยวเอาขอเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้ขึ้นมามอบรางวัลและสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
เขาเขียนพิษนี่คือยังไงนี่นะ ได้ได้ยังไง โอ้ พอค่ะ พอแกคือจะภูมิใจเนาะมีลูกศิษย์บาบาโบโบ โอ้ แต่ละคนก็แต่ละอย่างอีจบไปก็บ่าอียังไม่จบก็บ่าโอ้ อ้าวเราจะประกาศนางงาม เออ มองว่าเห็นก็เอ้ยหาแสงก็ อ่า รางวัล ชนะเลิศอันดับห้านะไม่ใช่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่ น้อง น้อง ผู้ชมไหนคนไหน โอ้ อ่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เออ ได้รับรางวัลสองร้อยแต่งตัวหมดห้าพัน โอ้ บอกแล้วบอกแล้ว ชุดอย่าไปเช่ามา คนน่ะจะไปแอบดูอะไรล่ะ ดูเถอะดูเถอะมาละ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ เฮ้ยมันอ่านว่าอายเหรอ เสาวรักษ์วันทโก เออ เฮ้ยได้รางวัลไปก็ไปซื้อถุงน่องใหม่แล้วเด้อน่ะ ขาดเต็มเลย ยืนกระซิบข้างหลังโอ้ถ้าได้เรากัดกูแบบนี้กูไม่อยากได้หรอกเฮ้ย อ่ะ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ น้อง เอาก็คือตอนแรกมึงมาไอ้ไอ้ยังงี้เรา เอออ่ะได้แก่น้อง นัทกมลเทพกลาง อ่ะปรบมือค่ะปรบมือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจงอจะได้เอาอาหารไปซื้อนก งอจะได้เอารางวัลไปซื้ออาหารให้นกเต็มเลยเออแปลก อ่ะนี่มันจะมาแอบดูอายนี่เฮ้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ขอซาวหน่อยค่ะ ขอซาวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะไม่มีโอ้ย บัตรซาวเต็มเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวทำไมแกมี ได้แก่น้อง น้องสุภัตตาเผยกลางค่ะ เออนี่มันเป็นโชคของแม่มาดิมาบาดกระสอบเขาไปสีนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเถอะ อ่า รางวัลชนะเลิศวันนี้จะได้รับตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับรับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ได้แก่น้อง ใคร เอาใครใคร น้องสรวิทย์ เออ โอ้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  ตัดสิทธิ์เพราะว่ามึงไม่ใส่ปีขึ้นมา อ่ะปรบมือค่ะปรบมือดังๆค่ะ เออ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  ในที่สุดฝันก็เป็นจริงประกวดเวทีไหนก็ได้แม้แต่พยายามสวย ปีนี้แหละ ได้ละลูกจงภาคภูมิใจ เอาละวันนี้ไปให้อินินดูซะ ค่ะ อ่ะปรบมืออีกหนึ่งข้างค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอให้ท่านผอ.พูดอะไรสักนิดนึงตั้งแต่เซวาทีแล้วก็การประกวดอันนี้เนาะอ่ะครับ
ท่านรองท่านผู้ช่วยนักเรียนที่รักทุกคนคุณครูทุกท่าน แล้วก็ ผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับ ดูแลทุกคนนะถ้าเป็นถ้าครูเป็นกรรมการนี่ครูจะตัดสินยากมากนะพีรยุทธ์นะแต่ละคนนี้ถือว่าสวยหมดทุกคนนะสวยหมดทุกคนนะครับแต่ก็เลื่อมๆกันนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนะครับก็ขอชื่นชมนะครูเองในนามของครูทุกคนเนี่ยเพื่อนเราเพื่อนพี่น้องขอชื่นชมนะครับส่วนคนที่ได้รับรางวัลก็ถือว่าเป็นเป็นน้ำใจจากทางโรงเรียนคนที่ไม่ได้ก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมแล้ว รางวัลที่ได้ก็คือใจจากผอ.แล้วก็ครูแล้วก็เพื่อนทุกคนนะครับแสดงความชื่นชมยินดีที่พวกเราได้ร่วมกิจกรรมและก็ร่วมสนุกในครั้งนี้ถือโอกาสขอบคุณพีรยุทธ์ด้วยนะนะที่มาร่วมกับน้องๆนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ปีหน้านะจะจัดอย่างนี้อีกพีรยุทธ์ขออะไรไว้ปลั๊กไฟนี่ ปลั๊กไฟก็คงจะได้นะปลั๊กไฟคงไม่ยากครับครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผอ.หน่อยค่ะ อ่ะขอเชิญนางงามลงไปให้น้ำค่ะ อ่ะขอเรียนเชิญพิธีกรค่ะ